สวัสดีเพื่อนๆชาว undawn กันด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนในการตกปลา แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมเคยบอกไปแล้ว แต่ในตอนนั้นเนี่ยมันเป็น quest ของปลาอายุ ซึ่งผมได้บอกวิธีแบบเป็นเหมือนกับยังไงอ่ะเป็นเหมือนแบบแผนเลยอ่ะเช่น คือเปลี่ยนปลาก็ทำอย่างเงี้ยเหมือนเดิมอ่ะ มันเหมือนว่าเป็นแพลตฟอร์มไปแล้วอ่ะผมคิดให้แล้วนะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่เนื่องจากว่าทำไปแล้ว แต่ก็ไม่มั่นใจว่าคนอาจจะดูแล้วหรือยังไม่ดูดังนั้นคลิปนี้เลยขอต้องลงซ้ำอีกหนึ่งที แต่รอบนี้อาจจะเปลี่ยนจากปลาอายุเป็นปลากระพงดำหรือปลาตัวอื่นหรือแล้วแต่เลยนะครับ ปลาอะไรก็ได้ช่างหัวมัน แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้คือเราจะไปหาปลาตัวนั้นได้ยังไงก่อน โดยเบื้องต้นนะครับ มาที่เมนู จากนั้นมาที่หน้าที่ครับ และสิ่งที่คุณจะต้องไปนะครับ อันดับแรกเลยคือนักตกปลานั่นเอง พอหลังจากที่ถึงแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำเป็นอันดับแรกนะครับ ไปที่ดูครับ คู่มือปลานี่แหละมันจะมีคำว่าดูอยู่ จากนั้นเราสามารถเลือกสถานที่ได้ ชัดเจนนะครับ เคลียร์นะเคลียร์นะ และสมมุติว่าถ้าคุณหากต้องการที่จะได้ปลาตัวนั้น ยกปลา A ปลา B ปลา C อะไรช่างมัน สิ่งที่คุณจะต้องทำมาแตะดูเลยครับ ปลาซับสีขาวปลาแมนดาริน ปลากระพงปากใหญ่ เนี่ยคือที่เป็น quest กันอยู่เนี่ยคืออันนี้ครับ อันดับต่อมาปลาดำ ปลานิล ปลากระพงจีน ปลาเฉากุ้ง ปูแม่น้ำ ปลาคาร์ฟ แล้วก็ ปลาเทล่าสีลุงนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้คือที่เป็น quest เลยก็คือปลากระพงปากใหญ่ นะครับ อันนี้คือ quest นะ และก็จะบอกต่อว่า ปลากินไม่เลือก เห็นไหมปลากินไม่เลือก เห็นนะ ชัดเจนแล้วนะ โอเค อันดับต่อมาเดี๋ยวผมมาที่ล่าตอนกลางนะ เดี๋ยวลองดูใหม่ฮะ กระพงปากใหญ่ก็มีเหมือนกัน เห็นไหมเห็นไหม ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ คือมันไม่ได้มีอยู่ map เดียวครับ map อื่นก็มี ชัดเจนมาก แต่ที่มันจะเปลี่ยนส่วนใหญ่จะเป็นสีม่วง นั่นเองนะครับ เอาละหลังจากที่เรารู้แล้วว่า กระพงปากใหญ่ตรงนี้ มันบอกว่าปลากินไม่เลือก ที่กินเนื้อเป็นส่วนใหญ่นิยมเป็นกระดูกน้อยอย่างนี้เห็นปะวิธีตกปลาโอเคมา เดี๋ยวเรามาคุยก่อนว่ามันบอกว่ากินไม่เลือก ดังนั้นถ้าเราจะเอาปลาตรงนี้เราก็ต้องเลือกเหยื่อที่ปลากินไม่เลือกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราเลื่อนลงมาเลย ปลากินไม่เลือกก็คือปลาทั่วไปนะครับเนี่ยนี่ปลากินไม่เลือกครับ ต้องมีผักป่าด้วยนะครับ2อันก็คือไปเก็บมานะ หลังจากได้ครบเสร็จแล้วก็จะสามารถคราฟเหยื่อนี้ได้ พอหลังจากคราฟเสร็จปั๊บเอาเหยื่อเนี้ยไปตกก็จะได้แล้วนั่นเอง อ่ะมาโดยเบื้องต้นเผื่อมีบางคนไม่ทราบว่ามันหาอะไรยังไงจากไหนงั้นเดี๋ยวผมขอไปเอาของก่อนเลยเดี๋ยวขอครับอันนี้ด้วยนะจะได้ไปตกให้ดูนะครับว่าผมได้แล้วตอนนี้ผมได้เอาวัตถุดิบออกจากตู้เซฟ ตู้เซฟจากคลังแล้วนะครับหลังจากที่เราได้เสร็จปุ๊บก็สร้างได้เลย เอาไว้ใช้ก่อนนะพอสร้างเสร็จแล้วเราจะเอาเหยื่อตรงนี้ไปตกปลานะครับหลังจากที่เราได้เสร็จนะฮะอันดับต่อมาไปที่เมนูครับไปที่หน้าที่ฮะแล้วกลับไปที่ตกปลาเช่นเดิมจากนั้นไปที่ดูและผมขอไปในเมือง โคเลอร์นะฮะแล้วก็มาตรงนี้จากนั้นไปพื้นที่ตกปลาชัดเจนมากเราสามารถแตะตรงนี้ได้เลยโดยระบบ จะพาเราไปเองเราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับอันนี้ย้ำอีกทีว่าไม่ต้องกดอะไรสักนิด อ่ะอันนี้มาเดี๋ยวตัวเกมน่าจะมาแถวแถวนี้มั้งเนี่ยเห็นปะใกล้ๆเลย ชัดเจนใกล้ๆเลยเนี่ย อันนี้น่าจะอยู่ในเมืองนะครับเมืองอะไรนะโกลัสป่ะนั่นแหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีไอ้นี้ด้วย เดี๋ยวค่อยไปเก็บแล้วกันโอเคมาเดี๋ยวผมเอาปลาให้ดูก่อนโดยเบื้องต้นเนี่ยมันจะมีที่ตรงนี้แต่ด้วยนะเนื่องจากแถวเนี้ย มันไม่มีในส่วนของรูปปลาครับเพราะว่าพอไม่มีรูปปลาเนี่ยเราอาจจะ ไม่ได้ปลาสีม่วงอันนี้ต้องเอาให้ชัดก่อนนะว่าเราอาจจะไม่ได้ปลาสีม่วงนะแต่ว่าปลากระพงดำคุณมีสิทธิ์ว่าคุณจะสามารถตกได้นั่นเองนะ อันนี้เอาไว้เคลียร์ถึงจุดนี้ก่อนแล้วทำไมแมปมันไม่ขึ้นวะเนี่ย ไอ้ทำไมแมปไม่ขึ้น แน่แมปไม่ขึ้น อ่ะโอเคช่างมันเดี๋ยวผมพาไปอีกที่หนึ่งดีกว่าเพราะว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยมันจะ สามารถ มีเป็นรูปปลาด้วยนั่นเองนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอมาที่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ แมปอยู่ตรงนี้นะฮะมาที่โคเลอร์จากนั้นมาที่ท่าเรือตรงนี้นะย้ำอีกทีนะท่าเรือนะจากนั้นไปได้เลยครับหลังจากที่เรามาถึงแล้วนะโดยตัวเกมเนี่ยจะเป็นระบบนำทางให้แต่มันไกลคำแนะนำเลยขี่รถนะครับแล้วลงไปเพราะว่ามันมีพื้นที่ในการไปสักเล็กน้อยนั่นเองนะเดี๋ยวผมขอไปตาม แผนที่เลยนะครับส่วนถ้าใครงงก็เนี่ยจริงๆอ่ะแผนที่มันบอกอยู่แล้วล่ะว่าไปอะไรยังไงตรงไหนนะขับรถลงไปเลยก็ได้ครับเพราะว่ามันอยู่ทางลาดด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปนะเดี๋ยวผมพาไปสุดปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะครับ วืบ โอ้เร็วไปโอ้ยเร็วไปเร็วไป โอเคซ้ายต่อเลยนะครับซ้ายยาวเลยซ้ายยาวยาว พอลงมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะซ้ายยาวเลยครับไปสุดเลยนะไปสุดเลยปกติผมก็จะมาตกตรงนี้แหละเพราะว่าไม่โดนซอมบี้นะครับแล้วก็ไม่โดนใครมาก่อกวนนั่นเอง เอาละเราถึงเรียบร้อยเห็นไหมเอ่ยว่า มีรูปปลาแล้ว อันนี้คือบอกก่อนนะส่วนตัวผมมาตกเองคืออยู่ตรงนี้นะส่วนถ้าใครมีที่อื่นเนี่ยจะไปตกที่ตรงนั้นก็ได้นะครับ อ่ะเรามาถึงแล้วแล้วก็ตรงนี้เป็นฝูงปลาชัดเจนเนาะหลังจากนั้นก็มาที่ ตกปลาได้เลยแล้วก็เลือกก่อนครั้งแรกอุ้ยอ๋อมีโอเคเหยื่อมีละ ตำแหน่งไม่ได้ นี่ได้แล้วนะครับแล้วก็นี่เลยจากนั้นกด auto อุ้ย <laughs> กด auto กดผิดสักกันเดี๋ยวขอตกปลาสักระยะหนึ่งนะครับได้ปลากระพงแล้วเดี๋ยวผมจะ บอกอีกทีก็เป็นนั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ผมตกได้ปลากระพงปากใหญ่มาแล้วนั่นเองนะก็เลยทำคลิปบอกว่าเป็นประมาณนี้แหละในการทำส่วนผมบอกก่อนนะครับว่าเมื่อกี้ที่ผมแนะนำอ่ะตรงนั้นอ่ะไม่ได้เลยนะครับได้แต่ซับขาวซับขาวซับขาวตกไป20รอบไม่ได้เลยอันนี้มาตกรอบแรกได้เลยนะครับปลากระพงปากใหญ่นั่นเองนะอ่ะงั้นเอาแบบนี้ละกันคำตอบก็คือว่าหลังจากที่กดมาแล้วเนี่ยในหน้าที่แล้วที่ ระบบนำมาเนี่ยไปตามระบบเลยนะครับซึ่งน่าจะได้ชัวร์ๆมากกว่าแม้ว่าจะไม่มีฝูงปลาก็เอาไปก่อนถือว่าเป็นการทำ quest เนาะส่วนที่เหลือถ้าอยากได้ปลาสีม่วงค่อยไปตกในที่มีรูปปลาแทนละกันนะก็ถือว่าเป็นอันสรุปเรียบร้อยสำหรับปลากระพงปากใหญ่